นี่ หลังจากที่เรา ฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้เสร็จนี่ ใบอย่างนี้นี่ น้องเกิดโรค นี่เราต้องตัดทิ้งยอดแบบนี้นี่เห็นไหม ไม่ต้องเสียดาย ตัดหยุดทิ้งเข้าป่าไปเลยนี่ แล้วเราก็จะมาตัด นี่เพื่อใบ นิดนึง เพื่อที่จะให้น้องได้ มีแสง ได้รับแสงเข้า สำหรับลูกมะม่วงบ้านเราเห็นไหมนี่ อันนี้เริ่ม โตแล้วนี่สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมนี่เราเพิ่งฉีด น้ำส้มควันไม้ไป ตัด เพื่อที่จะให้แสง เข้าไปใน มะม่วงให้น้องได้รับแสง นั่นเองด้วยเพราะว่าจะอยู่ในที่มืด เกินไปก็จะไม่ดีนั่นเอง นี่ตรงไหนมัน ตัดได้เราก็มาช่วยน้องให้น้องได้รับแสงเต็มที่นั่นเอง นี่ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราก็จะทยอยตัด ฝั่งนี้ก็มีแต่เราเข้ายังไม่ได้เราต้อง ค่อยๆเปิดทางนี้นี่เห็นไหม อันนี้ก็ เพิ่งฉีด น้ำส้มควันไม้ไปนั่นเอง เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืชที่จะมาทำร้ายผลผลิตของเรานั่นเองนี่ หลังจากที่เราไป จัดการกับมะม่วง บ้านเราแล้วนี่เราก็จะมีปูนขาวมาจัดการกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นที่นอนของน้องห่านบ้านเรานั่นเองเด้อ เราก็จะใช้ปูนขาวโรยทุกวันนั่นเอง โรยเพื่อกำจัดพวก สิ่งเชื้อโรค แล้วก็ในน้ำเราก็จะมีพวกน้ำยาแก้หวัดให้น้อง ได้กินนั่นเองเพื่อสุขภาพของน้องอันนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของเรานั่น พอเราหว่านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมากวาดกวาดกวาดแล้วก็เก็บมูลของห่านใส่กระสอบไปตากแห้งทิ้งไว้ เพื่อจะเอามาใช้ใน สวนของเรานั่นเองเด้อ ก็เป็นปูนขาว ไม่เป็นอันตราย สำหรับห่านบ้านเรา นั่นเอง ปลอดภัย 100% นี่ การกับปูนขาว โรยให้ทั่วนั่นเอง เสร็จ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาช่วย ไม้กวาดช่วยนิดนึง เผื่อน้องอยากจะกิน ปูนขาวนั่นเอง แค่นี้ก็ เป็นอันสำเร็จ สำหรับ คอกที่นอนของน้องเรา นี่ อันนี้ก็เป็นมูล ของห่าน นี่เราใส่กระสอบไว้แล้วก็จะมีปูนขาว รับรองจะไม่มีเชื้อโรคโดยเด็ดขาดปลอดภัย1,000,000%